โอเคมาดูกันจากที่ถอนไปพื้นที่ปลูกปลูกตามภาษานะคะไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่อะไรเลย เพราะว่าเราห่างจากการเกษตรไปยี่สิบห้าปีเนาะอันนี้กับแฟนใหม่ก็ลองมามาฟื้นฟูดูว่าเราทำยังไงก็ผิดผิดถูกไม่ได้ปรึกษาใครหรอก ยอดหลุมละสามสามสามลูกสามลูกอันนี้ในในที่เก็บคือสามวานะที่วัดกับวาของตัวเองสามวาผลิตผลที่ได้คือเกินคาด เกินคาดจริงๆสวยมากนี่คือต้นหนึ่งนะ นี่คือต้นเดียวนะ ต้นเดียว และนี่ที่เรียงเรียงเป็นวาวาเงี้ยคือ เอ่อพื้นที่แค่สามวานะที่บอกว่าตะกี้เนี่ยพื้นที่แค่สามวาเราก็มาเรียงให้มันแห้ง บางต้นนี่มันมันขึ้นใหม่แล้วอ่ะเพราะเราเราไม่รู้ว่ามันแก่ยังไงอะไรเงี้ย รู้แต่ว่าเออต้นมันแก่ๆก็ลองลองถอนดูเออมันพอกินได้มันไม่มีดอกแล้วก็เลยถอนดู แต่ก็ได้ผลเกินการคาดหมายเนาะ อันนี้ปลูกแบบไม่ได้ใส่อะไรเลยปลูกหยอดหยอดเล่นอ่ะมันก็ เป็นของมันเป็นดินที่ตรงนี้สวยมากเลย ก็ดูอ้อยเขาอะ นี่ ปลูกทิ้งปลูกขว้างสวยชิบเป่งเลยโอเคค่ะ สนุกสนุก